With you in the middle.
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ในวันนี้ก็อยู่กับผมรายการ Aomsin Gamer นะคะ แล้วก็อยู่ใน ในตอนเอาชีวิตรอดในโลกโหดร้าย ภาคสองนะครับ โอเคครับไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาขุดเหมืองแร่กันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ ขุดตรงไหนครับขุดตรงนี้ดีกว่านะครับ ใกล้บ้าน โอเคครับ ใช้มือขุดดีกว่านะครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะสร้างบ้าน บ้านต้นไม้ผมเป็นสองชั้นนะครับ ไปขอไปหาอะไรกินก่อนนะครับ หิว โอเคครับ เอาไก่ โอเคครับเดี๋ยว เอาของเก็บก่อนแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงครับ โอเคครับได้มาแล้วครับไก่ครับ อืมอร่อยเลย ไก่ได้ห้าบาทแล้วนะเอ้ยลืมลืมทอดนะครับ โอเคครับขึ้นมากันนะครับ โอเคครับไปขุดเฮ้ยไปขุดเหมืองแรกกันนะครับ ครับ ก็ขุดน่าจะยังไม่ลึกพอ นะครับไปหา เห็ดอะไรกันนะครับ โอเคครับเจอเจอถ่านแล้วนะครับ ต่อไปผมว่าน่าจะเจอเหล็กนะครับ โอ้ยถ่านเยอะมากครับตรงนี้ครับ ต่อไปก็ฝั่งนี้ต่อนะครับ เหมือนซอมบี้อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ โอ้ยมันอยู่ข้างหลังนี่เอง แหมลงมาไม่ ลงมาไม่รู้ ไม่เห็นนะครับ เจอถ้ำนะครับ โอ้ยเหล็กเหล็ก เจอเหล็กครับ เราไม่ต้องเสียเวลาขุดแล้วครับ ถ้ำนี้น่าจะมีซอมบี้นะครับ ดูท่าทางแล้วนะ ว้าว โอ้โห มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน บอกมา ออกมา ออกมาซะด้วยดี โอเคครับ ได้ถ่านเยอะมากครับตอนนี้ครับ โอเคครับ กลับบ้านกันนะครับ ไปนอนกันนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยชิบหาย โอเคครับ กลับบ้านกันนะ อุ้ย เจอเหล็กนะครับ โอเคครับ กลับบ้านกันนะครับ มีซอมบี้อยู่ข้างๆบ้านครับ ซึ่งมันก็อยู่นี่ ไหนมีอีกไหม จะฟงจะไฟก็มา โอเคครับ นอนก่อนนะครับ เอาเหล็กไปเผาก่อนนะครับ สักสิบอันก็พอแล้วครับ แล้วก็ใช้แมงมุมเก็บ ถ่านมาแค่นี้พอ โอเคครับ ครับ ครับทอดก่อนนะครับ โอเคครับได้ ได้แล้วนะครับไปไปกันเลยนะครับ ไปขุดเหมืองแร่ต่อนะครับ ไปทางนู้นนะครับลืมลืม ครับ ตอนนี้เรากำลังจะสู้กับ กับ skeleton นะ ต้องไปแล้วอย่างนี้ ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นะ ต่อยแล้ว เสร็จไปหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับ โอ้ย creeper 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 โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้กันนะครับและอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.